สวัสดีครับคุณผู้ชม Sport Club สำหรับคนรักกีฬาพาทุกคนไปชมไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ ไปดู สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมกันครับแมนยูมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ดาบิดเดเคอาเป็นผู้รักษาประตู ผู้เล่นคนอื่นๆประกอบไปด้วยเดียโก้ดาโล ราเฟลวาราน แฮร์รี่แม็กควาย ลุคชอ สกอตแม็กโทมิเน เฟร็ด แอนโทนี อีแลงกา ปอป็อกบา เจดอนซานโช และบูโน่แฟร์นันด์ขณะที่เลสเตอร์ซิตี้มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันครับ แคสเปอร์ชไมเคิลเป็นผู้รักษาประตูผู้เล่นคนอื่นๆประกอบไปด้วยเจมส์จัสติน จอห์นนี่ อีแวน เวสดี้ โฟฟาน่า ทิโม กาสตาน ยูริ ตีเลมัน นัมปาริส เมนดี้ เจมส์ แมดิสัน เคียแนน ดิวส์บิลี่ฮอล ฮาวิบาน และอิเฮนาโช ไปดูจังหวะนี้ครับ เลสเตอร์พยายามขึ้นเกมมาแต่ว่าโดนตัดได้ครับ บอลมาถึงบูโน่แฟร์นันด์ครับ จิ้มหัวเกือกแม่ติดเซฟของ แคสเปอร์ชไมเคิลครับ ดูครับ ลูกนี้จิ้มหัวเกือก แต่ชไมเคิลยังใช้ขาเซฟไว้ได้แล้วแมนยูมาบ้างครับ แต่ว่ายังโดนตัดไว้ได้ ลูกนี้เลสเตอร์ตัดบอลมาได้ครับ แทงต่อให้แมดดิสันทางกาบซ้ายครับ เปิดไปหน้าประตูแล้วก็อิเฮนาโชทิ้งตัวโขกเข้าไปเลยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เลสเตอร์ออกนำนาทีที่ หกสิบสาม ครับ บอลนี้เริ่มจากดิวส์บิลลี่ฮอลครับ ตัดบอลมาได้แล้วก็เป็นแมดดิสัน เปิดมาให้อิเฮนาโชนะครับ ทิ้งตัวโขกเดคาปัดปลายมือครับ แต่ว่าไม่พ้นอันตรายครับ ชไมเคิลเปิดบอลขึ้นมาแต่ว่าแมนยูตัดไว้ได้ครับ เฟสเอาบอลลงหนึ่งจังหวะดีต่อให้บูโน่บูโน่ปล่อยบอลหลอกแล้วก็กดด้วยขวาครับติดเซฟ แต่ว่าเฟสยังเข้าไปซ้ำเรียบร้อยเลยครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ นาทีที่ หกสิบหก ครับ โอ้สามนาทีเท่านั้น แมนยูตามตีเสมอจากเฟสครับแต่ด้วยซ้ายเน้นๆเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวดูการปล่อยบอลหลอกของบูโน่ครับ ยิงไม่แรงครับ แต่เล่นทางบอลเลยมาถึงเฟสซ้ำเข้าไปครับ แล้วเจดอนซานโชเอาคืนบอลไม่ดีครับ อิเฮนาโชวิ่งแซงขึ้นมาแล้วก็ชิปเหนือเหนือครับ แต่ว่าข้ามคานออกไปครับ โอ้ยเกือบเป็นประตูขึ้นนำอีกครั้งครับ ความผิดพลาดของซานโชครับ จ่ายบอลไม่ดีครับ คืนหลังโดนฉกไปยิงครับ แล้วมาดูฟรีคิกครับ ลูกนี้เปิดไปโฟฟาน่าได้โขกครับ แต่ว่าทีอาพุ่งเซฟไว้ได้ครับ โอ้ยตายตายตาย เล่นบ้านใครครับเนี่ยเลสเตอร์พับสนามบุกขนาดนี้เดเคอาร์งงครับ ดูฟรีคิกเปิดมาเป็นโฟฟาน่าครับ ที่เทคโกขึ้นโขกได้ แต่ว่า เด เค อาร์ ยังโชว์ความเหนียวหนึบสมเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทีมครับรุ่นนี้มีกูไว้ไม่แพ้แน่นอนครับ แล้วเลสเตอร์มาอีกครั้งครับ บอลจ่ายให้อีเฮียนอโชอีเฮียนอโชใช้ความแข็งแกร่งครับปั๊มบอลแยกเบียดมาได้แล้วก็ไหลต่อให้เจมส์เมดิสันกดด้วยขวาเรียบร้อยเลยครับสองประตูต่อหนึ่งครับช่วงท้ายเกมเลสเตอร์ขึ้นนำครับ เลสเตอร์ไม่สนใจครับไปดีใจมุมธงก่อนครับภาพตัดมาเป็นวารานนอนเจ็บอยู่ครับผู้ตัดสินว่ายังไงครับจังหวะนี้น่าจะต้องมีการเช็ค วี เอ อาร์ ครับแล้วก็ดูจังหวะปั๊มบอลเนี่ยครับ ผู้ตัดสินมองว่ายังไงครับฟาวล์หรือเปล่าครับ โอ้ ผู้ตัดสินมองว่าฟาวล์ครับไม่ได้ประตูครับยังคงเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ แล้วแมนยูมาบ้างครับบุกขึ้นมาทางกราบขวาครับมองเพื่อนเปิดไปที่หน้าประตูบอลเลยมาถึงเส้นซานโชครับยิงแต่ว่าโอ้โหยิงไม่ดีครับหลุดกรอบไปแล้วก็จบเกมครับแมนยูเสมอกับเลสเตอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ไปต่อกันที่เอลโนสครับลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันครับแต่ว่าโอ้โหจังหวะนี้ลีดเปิดมุมมา แต่ว่าโขกไปนี่หลุดกรอบออกไปอย่างน่าเสียดายครับแหมนิดเดียวจริงๆแล้วลีดขึ้นมาบ้างครับจังหวะนี้บอลอยู่ที่ลาฟินยาลาฟินยาไปถึงเส้นหลังครับแล้วก็เปิดไปหน้าประตูผู้รักษาประตูปัดออกมาแล้วก็เป็นแจ็ค เฮนดิสันครับจิ้มบอลเข้าไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับลีดออกนำ โอ้โห ลูกนี้ ผู้รักษาประตูนี่พยายามปัดออกมานะครับแต่ว่าไม่พ้นอันตรายครับไปเข้าทางของแจ็ค เฮนดิสันวิ่งมาจิ้มหัวเกือกเข้าไปครับ มาดูกันต่อครึ่งหลังครับลูกยิงฟรีคิกของเซาท์แฮมป์ตันครับเข้าไปเลยครับโอ้ สุดสวยครับเจมส์วอร์ดพาวครับลูกนี้ ปั่นฟรีคิกอย่างงดงามเลยครับ เดี๋ยวไปดูภาพช้ากันครับลูกนี้ปั่นโค้งโค้งเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปอย่างสวยงามครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเซาท์แฮมป์ตันตามตีเสมอในนาทีที่สี่สิบเก้าครับ โอ้ลูกนี้ต้องยอมครับ จากนั้นทั้งสองทีมก็พยายามบุกกันครับแต่ว่าไม่มีประตูเพิ่มครับแล้วก็จบเกมครับ ลีดเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ขอบคุณทรูวิชั่นครับติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสดทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ ทรู ไอ ดี แล้วก็เช่นเคยครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ติดตามพวกเราได้ทุกๆช่องทางครับ Sport Club สำหรับคนรักกีฬาแล้วคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ครับ